หลายๆ คนอยากฝึกร้องเพลงเริ่มต้นยังไง แกะเพลงยังไง ไปดูนิวเนอร์เขาสอนร้องเพลงกันค่ะ วันนี้นะคะนิวจะมีเทคนิคในการเริ่มร้องเพลงเนี่ยจะต้องทำยังไง เทคนิคที่ง่ายมากๆ และเป็นศัพท์สำหรับนักดนตรีและก็นักร้องทุกคนก็คือการแกะเพลงนะคะ เริ่มแรกในการฝึกร้องเพลงเราก็ต้องแกะเพลงก่อน การแกะเพลงนั้นทำยังไง เลือกเพลงก่อนว่าเราจะร้องเพลงอะไร อย่างเช่นเพลงที่ cover ไปล่าสุดก็คือเพลงท้องฟ้า
ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี และเรื่องไหนให้เธอเหนื่อยใจไม่มี แค่มีสายลมอยู่ ก็คือฉัน
นั่นคือหนึ่งในเพลงที่สามารถทำให้ทุกคนพัฒนาการร้องเพลงได้ง่าย ๆ เลย เพราะว่าเพลงไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย แล้วก็เพลงเนี่ยสามารถทำให้คนเข้าใจง่าย และก็นำไปฝึกฝนได้ง่าย ๆ เลยค่ะหนึ่งคือเริ่มจากคีย์เพลง เพลงท้องฟ้านะคะ ศิลปินคือวง Paper นะคะ ซึ่งเป็นผู้ชาย คีย์ผู้หญิงก็คือเลือกคีย์เพลงที่เหมาะสมกับเสียงของเรานะคะ จากคีย์ original เนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นคีย์อะไร ก็ลองใช้กีตาร์ในการเทียบดูนะคะ อาจจะมีใครที่ cover เป็นเสียงผู้หญิงเป็นคีย์ผู้หญิงนะคะ แล้วก็ลองทดจากคีย์ของเขาเนี่ย ลองร้องดูว่าเหมาะกับคีย์เราไหม เพลงนี้จะมีคีย์ที่ต่ำก็คือ
แต่เธอไม่ต้องกลัว
และสูงก็คือ
สวยงาม
แต่ท่อนหลังก็คือ
สวยงาม
2นะคะ ฟังเยอะๆค่ะ อยากให้ทุกคนฟังเยอะๆฮัมเมโลดี้ตามเขาให้ถูกนะคะ
ดาดิดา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 
เอาแบบนี้เลยทั้งเพลงเราจะต้องฮัมให้ได้ก่อน พอเราจำเมโลดี้ทั้งหมดได้แล้วเนี่ย เราก็สามารถจะสร้างเมโลดี้ใหม่ๆของเราได้เองนะคะ ถ้าเราฝึกฮัมเมโลดี้ให้ได้ ตรงตามเมโลดี้ของต้นฉบับแล้ว มันจะนำพาเราไปสู่การพัฒนาและสร้างเมโลดี้ใหม่ๆในเพลงได้ค่ะ อันดับที่3นะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของจังหวะค่ะ เพลงนี้เรียกว่าเป็นจังหวะ medium นะคะ ชิลๆสนุกสนุกโยกโยกคนฟังก็จะเคลิ้มเคลิมมีความสุขตามนะคะ เนื้อเพลงก็ไม่ได้เยอะค่ะ ท่อนไม่เยอะเลยก็คือมีท่อน A ท่อนฮุกสำหรับคนที่ฝึกร้องเพลงเนี่ยบอกเลยว่าเพลงนี้แกะง่ายร้องง่าย แต่ข้อสำคัญก็คือจังหวะของเพลงนะคะ ที่จะทำให้คนฟังเนี่ยฟังยังไงให้รู้สึกดี ให้รู้สึกสนุกตามนะคะ ส่วนเรื่องที่4นะคะจะเป็นเรื่องของอารมณ์ เพลงนี้จะเป็นเพลงสนุกสนุกนะคะ เกี่ยวกับความรักความคิดถึง เนื่องจากเพลงนี้เนี่ยร้องง่ายๆ สบายๆ ไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรเยอะแยะมากมาย การสื่อภาษาหรือว่าสื่ออารมณ์ของเราออกมาเนี่ย ก็จะต้องเป็นคนที่ร้องเพลงแล้วแบบ ฟังแล้วยิ้มมีความสุข แต่จริงๆแล้วหัวใจหลักของมันคืออารมณ์ของคนร้องเพลงนี่แหละค่ะ ที่จะสามารถสื่อสารไปให้กับคนฟังเขารู้สึกเคลิ้มแล้วก็รู้สึกอิน รู้สึกยิ้มตาม รู้สึกมีความสุขตามได้ยังไง อันดับที่ 5 นะคะ ทบทวนบ่อยๆ ค่ะ ความสำเร็จของการร้องเพลงคือการฝึกฝนนะคะจำเอาไว้ให้ดีเลย ไม่ว่าเราจะร้องเพลงที่ยากหรือง่ายเนี่ย ถ้าเพลงเพลงนั้นเนี่ยเข้าถึงอารมณ์ของเรา ฝังอยู่ข้างในหัวเราอยู่แล้วว่า เพลงนี้เมโลดี้เป็นแบบนี้ การสื่อสารเป็นแบบนี้ อารมณ์มันเป็นแบบนี้ ข้อที่ 6 นะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลย ทุกๆ ครั้งที่ฝึกร้องเพลงก็จะทำสิ่งนี้นั่นก็คือ การอัดเสียงเอาไว้ฟัง การฟังเสียงตัวเองเพื่อทบทวนว่า เพลงนี้ที่เราฝึกไปเนี่ย ต้องการการแก้ไขยังไงบ้างนะคะ การซ้อมบ่อยๆ และบันทึกเสียงตัวเองเพื่อไป recheck ความผิดพลาดหรือว่าอยากจะเพิ่มเติมอะไรในเพลงเนี่ยสามารถฟังได้จากการฝึกฝนของเรา แล้วก็การอัดเสียงของเราฟังซ้ำๆบ่อยๆ ฟังเองหรือว่าให้เพื่อนๆช่วยฟังก็ได้ค่ะ การฝึกร้องเพลงนะคะ หัวใจสำคัญก็คือ ความตั้งใจ มีสมาธิ ไม่ว่าเพลงจะยากหรือง่ายนะคะ สิ่งสำคัญก็คือต้องมีความตั้งใจ มีความฝึกฝนนะคะ และก็หมั่นพัฒนานะคะ หวังว่าคลิปนี้จะสามารถช่วยทำให้ทุกๆคนสนุกไปกับการร้องเพลง และก็ฝึกตัวเองให้เก่งขึ้นนะคะ